สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30ตอนเช้าของวันหยุดวันอาทิตย์ ยายออก็มาซักผ้า ปกติก็ไม่เคยซักเองหรอก ก็ใช้เครื่องหยอด อยู่ฝั่งตรงข้าม ยายออก็เดินจากบ้านเนี้ย จากบ้านที่อยู่ตรงเนี้ย นี่ก็เป็นบ้านพักของพนักงาน เนี่ยเดินไปก็จะเป็นตรงข้ามกับฝั่งถนน ก็จะมีรถผ่านตรงข้ามนี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ อันนี้ก็เป็นทางเดินทางเดียว รถเดินทางเดียว ยายออก็จะข้ามถนนละภาพมันออกมาเหมือนมันสว่างสว่างนะ แต่ว่าจริงๆแล้วยังท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย ชีวิตอเมริกาก็ชีวิตการทำงานก็แบบเนี้ย ก็อเมริกานี่ก็เหมาะเลยเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับอะไร แต่ว่าถ้าถามโดยส่วนตัวยายออยากอยู่ไหมบั้นปลายชีวิตก็คงไม่อยากอยู่นะ กลับไปอยู่บ้านเราดีกว่า นี่ก็ถึงแล้ว เป็นที่ก็เป็นร้านมาเปิดก็นี่ลุงนาวาบอกว่า เวลามาซักต้องมาซักตอนเช้า ตีสี่ตีห้า6 โมงเพราะว่ามันจะไม่มีคนอื่นมาซักก็จะเป็นอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นเครื่องหลายๆเครื่อง เป็นเครื่องหยอดเหรียญตรงนี้ก็จะเป็นที่แลกเงิน เป็นตรงนี้เป็นที่แลกเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอบนี่ก็จะเป็นเครื่องอบเดี๋ยวยอซักผ้าก่อน ก็คงจะหลุมเดียวแหละเพราะว่าผ้าน้อยผ้าคนเดียวปกติก็ไม่เคยมาซักเองมีคนอื่นมาซักให้แต่วันนี้ต้องมาซักเองอยู่คนเดียวก่อนอื่นก็จะต้องเอาผ้าใส่ก่อนเอาผ้าใส่ตรงนี้ก่อนใส่ไปเลย หลังจากซักผ้าเสร็จเราก็จะใส่น้ำยา ก็จะเป็นที่หยอดเหรียญ เนี่ยก็หยอดไปเนี่ยอันนี้หยอดทั้งหมดก็5เหรียญก็เราก็จะใส่ไปตรงนี้ 3 4 5 ผูกกระเป๋าลูก 1 2 3 4 5อ่ะ แล้วมัน6เหรียญนะ เดี๋ยวก็หยอดใส่ไปแล้วเหรียญละ25 เซน หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านี่เพิ่งครั้งที่2เพิ่งมาซักเนี่ยแล้วก็เขาก็บอกว่า ก็ปิดฝา ปิดฝา ตามคำสั่ง ลุงนาวาเคยสอน อันนี้ก็ เอาไอ้นี่ดึงเข้าไป เงินลงแล้ว กดปุ่มสตาร์ท เย่เป็นแล้วโอ้ ซักเป็นแล้วครั้งที่2ไง ครั้งแรกก็มาซักเมื่ออาทิตย์ก่อน ก็ต้องให้ลุงคอยบอกว่าอย่างนี้เนี่ย กดสตาร์ทเสร็จก็ประมาณ40นาที40นาทียายอก็กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวยายอก็จะมาเอาผ้าเพื่อที่จะไป อบ ตรงตู้โน้น กลับบ้านก่อนละ กลับบ้านก่อนละ อันนี้ก็เป็นสาขาหนึ่งที่ปิดตัวลงไป หลังจากนั้นเขาก็ประกาศขาย ยายอก็ ชอบเลยเพราะว่าเราจะได้เพราะเราถึงเวลาที่เราจะ กลับเมืองไทยแล้วไง ก็ขายได้คงยังขายไม่ได้อะหลายล้านบาทนะ ถ้าเปรียบเป็นเงินไทย ก็ประกาศขายแล้วก็ไปเปิดอยู่สาขา2ยังเปิดอยู่แต่ไอ้ตรงนี้เป็น เจ้าของของเขาเลยเจ้าของพื้นที่ทั้งหมด แต่ว่าไอ้สาขา2เนี่ยเขาเช่าอยู่เป็น10กว่าปีแล้วมั้ง เขาเช่า landlord เขาเช่า business เขาต้องการที่จะขาย business คู่กันเลย อันนี้ก็ ขายละก็ดีแต่ก่อนก็เดี๋ยวก็ทำอยู่ตรงเนี้ย มันก็เกิดถามว่าเสียดายไหมก็ไม่นะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีวิถีชีวิตของแต่ละคนเจ้าของร้านเขาก็โอเค เขาก็ใจที่เขาอยากขายเพราะว่า เขาอยากกลับไปอยู่เมืองไทย แต่คงขายยาก แต่ว่าที่เปิดเนี่ยที่ยายอต้องเหนื่อยตลอดเวลา เพราะว่าสาขา2ที่เปิดสาขาเดียวก็เหมือนว่า2ร้านนี้ไปรวมเป็นร้านเดียวกัน ก็เลยทำให้เหนื่อยมากขึ้น เอาละกลับบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็กลับมาแล้วก็มาไก่มาหมักไก่ใส่ หมักง่ายๆเป็นช่วง อกไก่แล้วก็เอามาหมัก ใส่แต่พริกไทย เกลือ ซีอิ๊วขาว ชูรสนิดหน่อยเครื่องปรุงรส ไก่2ชิ้นเนี่ยยายอก็จะทอดแล้วก็จะทำถวายวันหยุดนี้ยายอจะถวาย อาหารพระ จะทำขึ้นถวายพระ อาทิตย์ แล้วก็มีข้าวไก่2ชิ้นก็ทอดง่ายๆก็จะออกรสเค็มๆหวานๆนิดๆหลังจากที่ไปซักผ้ามาแล้วก็มาทอดไก่ ถวาย ก็ทำแบบนี้มาประจำตั้งแต่มาอเมริกา ครั้งแรกแล้วเรา นับถือพระแล้วเพราะว่าคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระที่คุ้มครองยายอเนี่ยทำให้ยายอได้มีทุกวันนี้ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลว่า ในความนับถือของยายอ ทุกครั้งที่ยายอมีปัญหาทุกครั้งที่ยายอต้องการสิ่งอะไร ยายอก็จะได้แต่ว่าอันนี้มันก็ต้องนึกถึงเราต้องทำดีด้วยไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรแล้วก็ขอไม่ใช่ เราต้อง เป็นผู้ให้ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอันนี้เป็นหลักสำคัญแล้วก็ต้องมีความกตัญญูรู้จักบุญคุณคน อันนี้เป็นข้อที่ ตั้งที่ยายอยึดมั่นมาตลอดชีวิต นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการที่จะเอาผ้า อบละ เปิดฝาก่อน แล้วก็เอาผ้าใส่เข้าไปเลย แล้วก็ปิดฝา ต่อจากนั้นก็จะหยอดเหรียญ จำได้เปล่าไม่รู้ <laughs> หยอดเหรียญเข้านี้เข้าไปก่อน แล้วก็ กดอย่างนี้แล้วก็สตาร์ท ผ้ามันก็จะอบ ก็แล้วแต่ว่าใครจะให้อบมากอบน้อยยายอก็จะใส่ ตอนนี้โอ้เป็นแล้ว ซักผ้าเป็นละ ใส่เข้าไปเหรียญหนึ่ง ให้เหรียญมันลง น่าจะ3เหรียญน่าจะพอนะถ้า4เหรียญเนี่ยเอากลัวมันร้อนไป แต่ถ้าลุงนาวาเคยมาซักเขาก็จะใช้ตู้ตรงนั้นน่ะถึง4ตู้ ต้องมาตอนเช้าผ้าเยอะแล้วเขาก็จะแยก อันนี้ของยายอคนเดียวยายอคงไม่แยกนะ ยายอก็จะไม่แน่ใจว่า3เหรียญจะ แต่ไม่อยากให้ผ้ามันร้อนมากเพราะว่ามันเคยมี เสื้อในกางเกงใน เคยร้อนมากจนยางยืด <laughs> จนยืด ให้ตัวเล็กลงอ่ะไม่ได้ยืดให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะความร้อนทำให้ อันนี้ก็ถึงเวลาเดี๋ยวยายอก็มาเอาก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วในการซักผ้าอ๋อยายอลืมใส่กระดาษห่อ ไม่เป็นไรหรอกลืม เอากระดาษห่อมาแล้วลืมใส่ไม่รู้ว่าเปิดไปแล้วจะปิดหรือเปล่า แต่ได้ยินเสียงหวอตรงนี้มันที่ดับเพลิงมันอยู่ตรงนี้ ลืมไปเลยลืมเอากระดาษห่อใส่ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวมาเอาอีกทีก็ผ้า อบพอดี อบผ้าแห้งพอดีใส่รวมเลยเพราะมีผ้าน้อยแค่อาทิตย์เดียว เกงในเสื้อในแล้วก็เสื้อผ้าชุดที่ทำงาน3เหรียญไม่รู้มันจะโอเคป่ะ เราเคยซักผ้าแล้วก็เงินไม่ได้เอาออกเป็นเงินแบงค์อะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นดีว่าแต่ก่อนเนี้ยยายอ นานมากแล้วตั้งแต่อยู่คนเดียวตอนนั้นอะนานมากแล้ว ยายอซักผ้าเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาเงินออก ปรากฏว่าเงินดอลลาร์เต็มตู้หมดเลยมันแห้งนะมันก็ปลิวว่อนดีไม่มีคนอื่นเข้ามาเห็น <laughs> โอเคแล้วกลับบ้านแล้วคราวนี้ เดี๋ยวก็มาเอาก็แม่เสร็จแล้วขอขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามคลิปยายอมาโดยตลอด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข แล้วก็ช่วงนี้ยายอไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าช่วงนี้ยายองานเยอะมากเหนื่อยวันหยุดก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยก็ขอให้ทุกคน โชคดีและปลอดภัยแล้วก็โชคดีถูกรางวัลเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามคลิปยายอมาโดยตลอดอย่าลืมช่วยกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ยายอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าว่างๆแล้วมีเวลายายอจะมาทำคลิป อื่นๆที่น่าสนใจนะคะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ